สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวรถนะคะ ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ในเพชรยนต์ของเราก็คือคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น นิสสัน อเมร่านะคะ เป็นรถเอ่อ อีโค่คาร์นะคะที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้กระซิบบอกนิดนึงว่าผ่อนถูกมากนะคะ ผ่อนแค่ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ เข้าเข้ามาชมกันได้เลย หรือดูคลิปของบีไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วโทรมาสอบถามกันนะคะ เดี๋ยวเราชมในส่วนของตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นไฟคู่หน้า multi-reflector นะคะ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ มีไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์ด้วยนะคะ คันนี้ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์ด้วยนะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยลายเฉพาะของรถรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นล้ออัลลอยจากโรงงานกันเลยนะคะ เป็นรถสีดำนะคะ เป็นสีที่ขายดีด้วยนะคะ สีนี้ นะคะะเดี๋ยวดูรอบๆตัวรถกันไปก่อนสำหรับใครที่มองหา Eco Car ไว้ใช้งานนะคะ บีแนะนำคันนี้เลย ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยนะคะ สวยมากด้วยนะคะ คันนี้ใครอยากได้นะคะ รีบจับรีบจองเลยบีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ อ่ะ เรามาชมในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่า คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะสภาพสวยๆเดิมๆไม่ขาดไม่เยินใช้งานมาน้อยมากๆ เป็นรถเดิมๆจริงๆนะคะ คันนี้ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงก็เดิมๆ ภายในเดิมๆ สวยๆ ใหม่ๆ สะอาดสะอ้านเหมือนรถป้ายแดงกันเลยนะคะ ไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ ไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะถึงแม้จะเป็น Eco Car นะคะ แต่ภายในไม่แคบนะคะ กว้างมากๆนะคะ นั่งได้สบายแน่นอน แถมคันนี้นะคะ แถมพรมมีพรมกระดุมติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มเลยเพราะว่ารถของเราพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่า อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะว่า Eco Car คันนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะไหมนะคะ บอกได้เลยว่าภายในกว้างขวางมากๆนะคะ ใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะ เทียบเท่ากับรถที่ราคาแพงกว่าเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มแถมด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึงสามตัวกันเลยทีเดียวนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ถึงสามตัวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของราคาแล้วก็ชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็น Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ ได้รถเครื่องเดิมๆ สภาพเดิมๆ ชิ้นส่วนเดิมๆ จากโรงงานกันเลย คานหน้าตัวนี้เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะสภาพภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะ แล้วก็เพจนะคะ เพจรถยังอยู่ มีอ่าสภาพเดิมๆกันเลยนะคะ รถชิ้นส่วนต่างๆ รอยสีมาจากโรงงานยังอยู่ครบ สติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกชิ้นนะคะ ถ้ารถเคยทำสีเคยเปลี่ยนฝากระโปรง สติกเกอร์ตัวนี้ต้องหายไปแล้วนะคะ แต่คันนี้ได้เป็นรถสภาพเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมกันเลยนะคะ ใครอยากได้รีบจับรีบจองนะคะ บีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของราคากันดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของราคานะคะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นรถยนต์ Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง E Sportech เป็นรถ Eco Car นะคะ จากที่ลูกค้าได้ชมคลิปก็น่าจะรู้ว่าสภาพสวยเดิมจริงๆนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย บีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน นิดๆต่อเดือนนะคะ ออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะ ลูกค้ากดแอดไลน์มาขอ location ก็ได้ ขอรูปรถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้านะคะ ออกได้ทุกอาชีพช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าโทรหาบีสอบถามข้อมูลกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีจะมารีวิวเป็นรถอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ